มันเสียดายของขาดเสน่ห์บางอย่าง จูดลอเล่นดีมาก ตัวละครนี้มันเป็นอะไร บทก็แย่ มิติตัวละครก็บ้ง ให้ผมย้อนกลับไปได้ ผมก็คงไม่ดู อย่างที่รู้กันครับว่าช่วงเนี้ยดิสนีย์เนี่ยเขาขยันแบบเอาพวกแอนิเมชันที่เป็นคลาสสิกเนี่ย เอามารีเมคเป็น live action เยอะมาก แล้วเราก็กำลังจะได้ดู The Little Mermaid Snow White อะไร Lilo and Stitch อะไรต่างๆ ที่มันกำลังจะเข้ามาเนาะแต่ตอนนี้เราได้ดู Peter Pan แล้วครับ แล้วมันก็เป็นเวอร์ชั่นที่เนื้อหาเหมือนเดิม อาจจะมีปรับนุดปรับนุดอะไร อาจจะมีปรับนิดปรับนี่หน่อย มีเพิ่มความ emotional เข้ามาให้ตัวละครมากยิ่งขึ้น แต่สำหรับผมแล้ว มันเสียดายของ มันน่าเสียใจแล้วมันก็เสียดายมากๆที่มีเรื่องนี้ ถ้าเอาจริงๆนะ ให้ผมย้อนกลับไปได้ ผมก็คงไม่ดู
Peter Pan?
Were you expecting someone else?
คือต้องบอกอย่างนี้ไว้ว่าตัวเนื้อเรื่องเนี่ย ผมว่ามันก็ปีเตอร์แพนเลยนะ ทุกคนจะสนุกและ enjoy กับความปีเตอร์แพนมากๆ แต่มันขาดเสน่ห์บางอย่างเว้ย แล้วเดี๋ยวผมจะบอกเลยว่าเสน่ห์ต่างๆ ที่หนังมันขาดอะไรบ้าง เนื้อเรื่องปีเตอร์แพนเอออันนี้เข้าใจได้ อันนี้คือเข้าใจได้อยู่แล้วว่าเออมันเนื้อเรื่องปีเตอร์แพนแต่ มันจะเป็นเนื้อเรื่องปีเตอร์แพนอย่างเดียวไม่ได้ มันควรจะแบบใส่อะไรนิดใส่อะไรหน่อยเพื่อมาปรุงหรือเติมแต่งให้มันแบบกลายเป็นหนังอีกเรื่องนึงที่มีประเด็นที่มันเข้มข้น แต่ผมมองว่าซึ่งในตรงนั้นมันมีนะ แต่เดี๋ยวผมไว้พูดทีหลัง ผมขอด่าก่อน ผมขอด่ามันก่อน อย่างแรกเลยครับ ด้วยความที่ชื่อหนังมันชื่อว่า Peter Pan and Wendy ใช่ไหมเท่ากับว่า 2 ตัวละครนี้มันต้องเด่นเว้ย แต่แม่งโคตรจืด จืดที่สุดและจืดกว่าทุกตัวละครในเรื่องอะปีเตอร์แพนก่อนเลย ปีเตอร์แพนเนี่ยผมไม่ติดนะเว้ยว่าเขาจะมีหน้าตารูปลักษณ์อะไรยังไงเนี่ยผมบอกก่อนว่าผมไม่เคยติดเรื่องพวกนี้เลย แต่ การนำเสนอของตัวละครปีเตอร์แพนเวอร์ชันเนี้ย มันขาดมนต์เสน่ห์เว้ยมันเป็นตัวละครที่น่าอมทุกข์อะแบบแม่งน่าอมทุกข์แบบอมทุกข์อะไรขนาดนั้นอมอยู่นั่นอะจนมันทำให้ความสนุกความร่าเริงของปีเตอร์แพนเวอร์ชันแอนิเมชันเนี่ยมันแม่งหายหมดเลยเว้ยเรามองไม่ออกเลยว่าตัวละครนั้นแม่งคือปีเตอร์แพนส่วนอีกคนหนึ่งครับคือ Wendy เนี่ยเป็น ตัวละครที่ค่อนข้างน่ารำคาญในระดับหนึ่งเป็นตัวละครที่มีมิติทางอารมณ์ที่ค่อนข้างงงๆเดี๋ยวอยู่ดีๆก็ หัวเราะอยู่ดีๆก็โมโหอยู่ดีๆก็ดีใจเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าเหมือนมันแทนผู้หญิงที่เป็นเมนหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ได้จัดผู้หญิงทุกคนนะว่าเป็นเมนต้องเป็นแบบนั้นแต่แบบผมอยากรู้เขาเป็นอะไรตัวละครนี้มันเป็นอะไรซึ่งไอ้ตัวละครนี้มันต้องเป็นตัวละครที่พาเราดำเนินเรื่องไปนึกออกปะแล้วตัวละครที่พาเราดำเนินเรื่องไปเนี่ยมันไม่ work หนังมันจะไปสนุกอะไรวะ อ่ะแล้วก็พวกแก๊งเด็กแก๊งที่มากับ Wendy ไอ้พวกน้องผู้ชาย2คนนั้นก็จืดมากผมมองว่าในตัวแอนิเมชันเนี่ยมันมีเสน่ห์มากกว่านี้เยอะเลยเว้ยแต่พอมาอยู่ในหนังเนี่ยนอกจากพวก costume หมวกตุ๊กตาหมีที่ใส่เข้ามาให้รู้สึกแบบเอ้ยเหมือน เหมือนแอนิเมชันเหมือนการ์ตูนที่เราเคยดูเด็กๆเลย แต่ที่เหลือคือมันไม่ได้ มันจืด จืด จืดมาก แล้วมาพูดถึง 2 ตัวละครที่ผมว่าผมชอบสุดในเรื่องแหละ คนแรกเลยคือกัปตันฮุกที่แสดงโดยจูดลอนะครับ อันนี้เป็นตัวละครที่ผมมองว่ามันมีbackground มากกว่าในเวอร์ชันแอนิเมชันอีก แล้วผมรู้สึกว่า เฮ้ย มันได้นะ แล้วจูดลอเล่นดีมาก แล้วมันทำให้เราเข้าใจกัปตันฮุกมากกว่าเดิมเว้ย มันรู้สึกว่ากัปตันฮุกเนี่ยมีแรงจูงใจ แล้วก็มีน้ำหนักในการที่จะไปทำอะไรสักอย่างมากกว่าตอนแอนิเมชันอะที่เรารู้สึกว่าแม่งก็คือแบบวายร้ายดิสนีย์ธรรมดาธรรมดา แต่ก็เท่นะ คือตัวละครกัปตันฮุกผมชอบมาตั้งนานแล้วเป็นวายร้ายที่ผมชอบพอๆกับครูเอลล่าอะไรพวกนี้เลยนี่ ผมมี Funko Pop ด้วยนะ และอีกตัวหนึ่งครับที่ผมมองว่าเป็นประเด็นที่สุดเลยก็คือทิงเกอร์เบลเป็นประเด็นมาก เพราะว่าใช้นักแสดงผิวสีมาเล่นเนาะ เพราะว่าในทิงเกอร์เบลเวอร์ชันแอนิเมชันเนี่ยจะเป็นแบบผิวขาวออร่าวิ้งวับวิ้งวับเลยนะเว้ย ซึ่งอย่างที่ผมบอกผมไม่ติดเว้ย ถ้าเกิดเขาสามารถนำเสนออะไรบางอย่างที่เราทำให้รู้สึกว่า เอ้ย มันโอเค แล้วก็ drive เนื้อเรื่องไปจนจบได้ ซึ่งผมมองว่า มันก็โอเค มันอยู่ในส่วนของโอเค แต่ไม่ได้ดีเท่ากับกัปตันฮุกนึกออกไหม เพราะว่าทิงเกอร์เบลก็ไม่ค่อยได้พูดอยู่แล้ว ซึ่งเธอแสดงก็ไม่ได้พูด แต่เธอจะมีreact ต่างๆ แล้วก็จะแบบมีสายตาอะไรพวกนี้คือทำได้ดีนะ ผมมองว่าทำได้ดี แต่อย่างที่รู้กันครับ ผมมองว่าบททิงเกอร์เบลเวอร์ชันเนี้ยของ Live Action เนี่ย มันน้อยมาก น้อยไม่เท่าไหร่นะ มันตัดอะไรบางอย่างที่เป็นนิสัยสันดานแล้วกันของทิงเกอร์เบลอย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับหึงปีเตอร์แพนอย่างเงี้ย ไม่มีนะใน Live Action เวอร์ชันนี้ แล้วก็หลาย ๆ อย่างที่ผมมองว่าภาพรวมต่าง ๆ อย่างเช่นบทก็แย่ มิติตัวละครก็บ้ง พวก CG ซีนอะไรต่าง ๆ ก็แบบไม่ได้อะมันดูแบบมันดูลอยดูสุด ๆ เลยแล้วแบบการ grading สีอะมันเหมือนผมแบบไม่ได้ดู Neverland อะไม่ได้เข้าไป Neverland แต่เหมือนเข้าไปในแบบ Pirates of Caribbean อะนึกออกปะผมว่าปัญหาที่แท้จริงนะ มันอยู่ที่ดิสนีย์เว้ยที่พยายามจะเข็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จในสมัยก่อนเนี่ยออกมาเว้ย เนี่ยเห็นไหมเกิดช่วงเนี้ยออกมาเยอะมาก Pinocchio Aladdin The Little Mermaid Snow White หรืออะไรก็ตามแต่ ซึ่งผมเข้าใจเว้ยว่า พอหนังช่วงก่อนหน้านั้นอะพวก Aladdin Beauty and the Beast Cinderella มันทำเงิน เขาก็อยากเอาพวก license เก่าๆขึ้นมาแปรรูปใหม่ เพราะว่ามันคือสิ่งที่อยู่มานานเว้ย มันมีแบบ potential ที่แข็งแรงอยู่แล้วอะมันถึงแบบเอามาสร้างยังไงคนก็ไปดูคนก็ยอมเสียตังค์ไปดู ซึ่งผมเข้าใจ แต่ผมอยากให้ดิสนีย์เนี่ยไปโฟกัสที่คุณภาพของงานมากกว่านี้ เนี่ยมันคือข้อที่เห็นชัดเจนมาก เพราะว่าถ้าเน้นความถี่คุณภาพมันก็จะได้แบบเนี้ย ไม่ใช่ว่ามันจะเอาอะไรมารีไซเคิลใหม่แล้วก็เอามาทำ upcycle แล้วก็เอามาทำได้นะเว้ย มันไม่ใช่ ถ้าให้ผมย้อนเวลากลับไปได้นะเว้ย Peter Pan ของ Disney Plus ปี 2023 เรื่องเนี้ย ผมไม่ดูดีกว่า
To grow up might just be the biggest adventure of all.